เริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะ ซึ่งเป็นกิจกรรมทำลายยาเสพติดนะคะ ก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ให้ร่วมกันแชร์นะคะแล้วก็รับชมกันได้ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขค่ะเขาจัดกิจกรรมทำลายยาเสพติดของกลางครั้งที่56 น้ำหนักยาเสพติดของกลางเนี่ย32 ตัน จาก 192 คดี มูลค่าเนี่ยว่า21,419 ล้านบาทค่ะ ซึ่งทุกท่านค่ะก็สามารถรับชมได้ทาง Facebook Fanpage FDA ไทยวันนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 13:30 น.เนี่ยเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นกิจกรรมการทำลายยาเสพติดของกลางนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ
อืม
ที่แฟนเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะแฟนเพจ
ค่ะ
FDA ไทยนะคะ ในวันนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไป อยากเห็นมันผือก็คือเลได้พอบอกว่าน้องด้า
ค่ะ อืม
192 คดีเนี่ยไม่ใช่ฮีทนะ
ใช่ค่ะเนี่ยพอแล้วแล้วอย่าเสียดายกันนะ
มัน ไม่ได้เสียได้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าทำให้บ่อนทำลายชาติของเราได้
อืม
ก็คือเป็นวงหลกล้านเลยนะแต่ถ้าหากว่าอยากเห็นการทำลายก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ อืม
13:30 น.เป็นต้นไปทางแฟนเพจ FDA ไทยนะคะ